สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยน ลูกหมากปลายแร็คนะครับของ Dmax ปี 2008 นะครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีนะครับประแจ แหวนข้างปากตายเบอร์ 19 ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์ 22 ประแจแหวนข้างปากตายเบอร์ 14 นะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ตามรูปครับ ขั้นตอนแรกครับเราต้องถอดล้อนะครับ แล้วก็ เอาแม่แรงครับยกค้างไว้อย่างนี้ครับ อันนี้เป็น ตัวลูกหมากปลายแร็คที่มัน เสียนะครับ เนื่องจาก ยางมันฉีกนะครับ ขั้นตอนแรกครับเราก็ ถอด ปินล็อกครับ ใช้คีมครับ บิด ให้มันตรงคืนรูปครับแล้วเราก็ดึงออกอีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ครับแหวนข้างปากไตเบอร์ 19 ครับ หมุนน็อตตัวเมียที่ล็อกลูกหมากไว้นะครับ หมุนคลายนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจปากข้างปากตายเบอร์ 14 นะครับ จับแล้วก็ เบอร์ 19 หมุนครับ นั้นเราจะมาถอดตัวลูกหมากนะครับ ตัวนี้จะเป็นประแจเบอร์ 22 นะครับ หมุนออก จากนั้นเราจะใช้ตัว เป็นตัวดันครับ ตัวดันลูกหมาก เราจะไม่เคาะนะครับ หลุดแล้วครับ จากนั้นก็หมุนลูกหมาก ออกนะครับ อันนี้ไม้ตีกลองยังแน่นอยู่นะครับวันนี้ผมเช็คไม้ตีกลองนะครับยังแน่นอยู่ นี่ครับ ก็คือลูกยางขาดนะครับ น้ำเลยเข้าครับ นี่ครับของใหม่กับของเก่านะครับ ความยาวไม่เท่ากันครับ ต้อง วัดระยะครับวัดระยะที่กึ่งกลางครับถึงปลาย แล้วก็เผื่อไปครับ อันนี้ผมวัดแล้วครับผมต้องหมุนเข้าอีกประมาณ1เซนนะครับ เพราะว่าของใหม่ยาวกว่าของเก่าประมาณเซนหนึ่งครับ หมุนลูกหมากใหม่เข้าไปครับ จากนั้นเราจะมาอัดจาระบีครับอันนี้ ผมใช้จาระบี ล้อของโตต้าครับ นะครับอัดไปประมาณนี้ครับจนกว่า มันจะแน่นครับ แล้วก็ใส่ลง สลักครับ จะใช้ลูกบล็อก หรือแหวนข้างก็ได้ครับ นี่ใช้แหวนข้างหมุนเข้าไปก่อนครับ พอตึงมือแล้วเราก็จะขันปอนนะครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์22ครับ ตั้งปอนด์ไปที่118นิวตันเมตรนะครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ118นิวตัน จะตรงรูพอดีครับ แล้วก็ใส่ ปินล็อกตัวใหม่เข้าไปครับ ใช้ครีมนะครับ หรือไขควงก็ได้ครับ หางออกมาครับ พับให้เรียบร้อย จากนั้นก็ ล็อกตัวเมียนะครับ แจเบอร์19ระยะนี้เป็นระยะคร่าวๆนะครับ ประกอบใส่ล้อเสร็จเราก็ต้องขับรถไปตั้งศูนย์ครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ